สวัสดีครับ ผู้ที่เข้ามารับชมทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้เฮาก็สิพาเบิ่งรถไถส้มครับ รถไถส้มใหม่ๆเลยครับ มื้อนี้ เขาเจ้าก็เบิกตัวมาใหม่ครับคันนี้ สิพามาเบิ่งซื่อๆครับ เบิ่งรอบนอกซื่อๆครับนี่ แล้วก็เขาเจ้าก็ถ่ายสู่เบิ่งหลายครั้งแล้วล่ะ แต่ผมก็สิมาถ่ายเก่าล่ะครับพี่น้อง ถ่ายคือกันกับเขาเจ้าถ่ายนั่นแหละ <laughs> คันนี้สิเป็น L5018 ครับคันนี้ คันนี้นี่เบิกตัวมาได้สองสามมื้อ โอ้ ไปแล้ว 10 ล้ออีซูซุเฮา ผานี่สียังถลอกบ่ทันได้เบิดเลยครับนี่ คันนี้นี่เบิกตัวมาได้ประมาณสามมื้อนี้มั้งคันนี้ ใหม่ๆสดๆเลยครับ สีกผ้ายางออกบ่ทันได้เบิดครับพี่น้องนี่ ผ้ายางยังเหลืออยู่ ยังสีกผ้ายางบ่ทันได้เบิดอยู่ <laughs> ตัวนี้ก็ โอ้ เขาเจ้าก็ใส่ดีคักครับตัวนี้ ตัว 50 แรงนี่ตัวฮิตเลยครับนี่ เป็นตัวฮิตเลย เขาเจ้าว่าลงไฮ่นาลุยน้ำเก่งครับรุ่นนี้ บ่ค่อยติดหล่มคือเขาปานใดว่าซั่น รุ่น 50 แรงเฮานี่ ใหม่ๆสดๆเลยครับนี่ น่าจะใช้งานได้ถึง 20 ชั่วโมงหรือว่า 20 ชั่วโมงนะครับ คิดว่าเด้นี่ เพราะว่าเพิ่งลงงานมื้อวานนี่แหม ไถนาแล้วก็มาดันดินอยู่ก่อสร้างนั่นแหละครับ เกียร์นี่มันเกียร์จักเลขน้อยเนาะ โอ้ เกียร์สี่เลขหนึ่งครับ ว่ามันเกียร์ 12 เลข <laughs> 16 รอบต่อรอบหนึ่ง ขึ้นบ่ได้แต่กกไม้คือหยังเขาเจ้าว่าในติ๊กต็อกกันบ่ <laughs> โอ้ รถใหม่นี่ เบิ่งได้ก็งามครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเต่ากระต่ายเนาะ เป็นจั่งซี้ เต่ากระต่าย โอ้ มีอยู่สี่เกียร์ อันนี้มันตัวอิหยังมันน้อยเนาะ ผมก็บ่ฮู้จักดอก ผมถ่ายซื่อๆ <laughs> อันนี้อิหยังมันวะ โอ้ มันคือมาหลายเลขแท้ มันตัวอิหยังอันนี้ โอ้ นี่แม่นพวกทำงานสองเพลามั้งนี่ คิดว่านะครับ ใบพานก็กำลังเหลี่ยมครับ เพิ่งไปไถนาได้ประมาณท่งหนึ่งนี่แหละเขาเจ้าว่า คูโบต้านี่แหละ ที่แม่นเอามาแต่บ้านดุงแหละครับคันนี้ อันนี้มันตัวอิหยังมันน้อยเนาะ FNR ตัวนี้ผมก็บ่รู้กันนะว่ามันตัวอิหยังมัน <laughs> จักแต่ว่าฝั่งนี้เป็นคาดนี่ อันนี้ อ๋อ อันนี้ก็เต่ากระต่ายคือกัน เต่ากระต่ายสองหม่อง อ๋อ ตัวนี้ก็เต่ากระต่าย สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับผม มาถ่ายรถไถใหม่ๆ สีกผ้ายางบ่ทันได้เบิด สีกผ้ายางออกบ่ทันได้เบิด สู่เบิ่งครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิถ่ายสู่เบิ่งใหม่ครับผม